ไก่ทอดสูตรร้านอาหารทำกินเองได้ ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่ วันนี้พี่บ่าวมาบอกวิธีการทำไก่ทอด เวลาเราไปตามร้านอาหารต่างๆ เมนูที่เด็กต้องสั่งนะก็คือไก่ทอด นี่คือไก่ที่จะใช้วันนี้เป็นปีกกลางไก่ปริมาณครึ่งกิโล จริงๆแล้วสามารถทอดแบบนี้ได้เลย แต่วันนี้พี่บ่าวจะทำแบบไก่แห้งกรอบ ทีนี้ก็เอามา แล้วก็หั่นกลางแบบนี้ทุบลงไป เวลาหั่นบางทีมันจะติดกระดูกแล้วก็หั่นยากแบบนี้นะ วิธีการที่ง่ายพี่บ่าวแนะนำเอามาแบบนี้ ใช้ปลายมีดกรีดลงไปฟุบอย่างนี้นะ แล้วก็ ง่ายนะ เจาะฟุบเข้าไปอย่างนี้ ด้านนี้ก็ฟึบมา เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่เกลือลงไป ปริมาณไก่ครึ่งกิโลพี่บ่าวใส่ไปครึ่งช้อนชาแบบนี้ ทีนี้ก็คลุก เวลาพาเด็กไปเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะนั่งร้านอาหารไหนนะ ประมาณ 3 อย่างที่สั่งเป็นประจำ ข้าวผัดไข่เจียว แล้วก็ไก่ทอด ถ้าหากว่าที่ร้านทำขายนะก็จะใช้ปีกกลาง 5 ปีก มาหั่นแบบนี้ก็ได้ 10 ชิ้น ราคาอยู่ที่ 150 อย่างต่ำซึ่งไก่ทอดเป็นเมนูที่มันทำง่ายนะพี่น้อง แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะทอด ก็ใส่น้ำมันลงมา เปิดไฟขึ้นมาเลย ตอนนี้น้ำมันร้อนจัดแล้วพี่บ่าวก็จะเอาปีกกลางลงทอดเลย ใส่ไปทีเดียว ก็เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็เปิดไฟแรงแบบนี้ไปประมาณ 1 นาที ครบ 1 นาทีนะ ก็ปรับมาเป็นไฟกลาง ประมาณนี้ ที่พี่บ่าวลดไฟนะ ก็เพื่อไม่ให้ไก่ของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นไหม้น้ำมันที่มันร้อนจัดเกินไป ผ่านมาประมาณ 3-4 นาทีนะ ก็คนๆแบบนี้ได้แล้ว ไก่จะไม่ติดกระทะนะพี่น้อง ถ้าวิธีการของร้านอาหารเขาก็จะใช้ไฟแรงทอดตลอดเลย ถ้าเราปรับมาเป็นไฟกลาง และทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แน่นอนว่าใช้เวลานานกว่าร้านอาหารนะที่เขาต้องเร่งทำเวลา แต่จะไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้ และเดี๋ยวค่อยไปเร่งก่อนที่จะเอาขึ้น เพื่อทำให้หนังเนี่ยมันมีความกรอบ เมนูนี้สีไก่ก็จะซีดๆนะพี่น้อง เพราะว่าใส่แค่เกลืออย่างเดียว ถ้าหากว่าต้องการให้สีสวยขึ้นมา ก็ใช้แป้งทอดกรอบเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใส่ซอสไปสักหน่อยนึงนะ จะเป็นซอสปรุงรสก็ได้ พี่บ่าวก็ทอดมาประมาณ 6 นาที ก็เริ่มสีออกแบบนี้ ทีนี้ก็จะเร่งไฟแรงขึ้นมา รีดน้ำมันแล้วก็ทำให้หนังเนี่ยมีความกรอบ ก็คนๆไปแบบนี้ได้นะ จะช่วยทำให้มันสุกเสมอกันทุกด้าน สีก็จะน่ากิน พี่บ่าวก็ใช้ไฟแรงมาประมาณนาทีกว่าๆนะ ก็ได้หน้าตาไก่แบบนี้ ดู เอาละก็เป็นว่าใช้ได้ นี่ก็เอาขึ้นได้เลย ดู สีสันความน่ากิน ก็มาสะเด็ดน้ำมันไว้ เรามาดูเคล็ดลับของแถมซอสน้ำปลานะ พี่บ่าวใช้น้ำตาลมะพร้าวประมาณ 40 กรัมนะ 2 ช้อนนี้ได้ ต่อมาก็ใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนพอดี น้ำเปล่า ใส่ไป 3 ช้อน เปิดไฟอ่อนๆขึ้นมา สูตรนี้ก็จะไม่ง่ายนะ 3 2 1 น้ำ 3 น้ำตาล 2 น้ำปลา 1 เราต้องการให้รสชาติหวานนำแล้วก็ ความเข้มเนี่ยมีนิดหน่อย ก็ได้พอเรายกแบบนี้นะ มันไม่ค่อยขาดสายนะ ก็เป็นว่าใช้ได้ เดี๋ยวพอมันเย็นลงนะ ก็จะมีความข้นขึ้นมา ปิดไฟได้เลย ไก่ทอด มีความกรอบ ในส่วนของซอสน้ำปลา ก็มีความข้นประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ไก่ทอดเกลือแบบแห้งๆได้แบบนี้ ความกรอบ นี่ก็เบะบางนี้ได้เลย อร่อยหอม ไก่ในส่วนของหนังนะ มีความกรอบ มีความหอม แล้วก็มีรสชาติออกเค็มนิดๆทีนี้ถ้าเราจะจิ้มกับซอสน้ำปลา นี้ ก็ไม่ต้องจิ้มเยอะ มันก็จะออกหวานเค็ม อร่อยพี่น้อง ทำสูตรนี้พี่บ่าวบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อในราคาที่สูง ยกเว้นกรณีจำเป็นที่เราต้องเดินทางไปเที่ยวอะไรแบบนั้นนะ แต่ถ้าอยู่บ้านอยากกินนะทำสูตรนี้ได้เลย เอาละเสร็จสิ้นอีกหนึ่งเมนูแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง